สุดยอด สุดยอดครับ ผักกุด โอ้โห สวยมากๆ เลย นะครับ ปาดโธ่ มองแบบอวบๆ อะครับพี่น้องเนาะ ดู นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้มนจะไปผัดหรือว่า <coughs> จะไปทำอะไร มนได้คิดดูก่อนว่าอะไรอร่อยที่สุดนะครับพี่น้อง ต่อไปทำกับข้าวดีกว่า ครับพี่น้อง เช้าวันนี้มนหาผักกุดครับ เอาไปในเมือง ผักกุด ผักกุด งามๆ ครับพี่น้อง เอาแล้ว ดู ยอดอวบๆ นะครับ มนกับบ่าวปังเขามาเอาผักกุดตรงข้างนา โอ้ วันนั้นมาเอานิดนึงนะฮะ มันก็เลยแก่ไปบ้าง แล้วมาเอาปอตั้งนั้นปกขึ้นนี่เอาเหรอ ไอ้เบลนอนเหรอ ผักสดๆ นะครับพี่น้อง มา ใครอยากกินผักธรรมชาติแบบมนก็มาเที่ยวกันมนเลยๆ นะ ดู မိူဝ်းဝႄႉၵဵပ်းၵႃႈၼမ်ႉႁၢင်ႈၽွင်ႈၼႃႇ။ เราจะไปทำเมนูอะไร เดี๋ยวไปติดตามกัน เอาไปทอดกับแป้งก็ได้นะครับ เฮ็ดขนม ผักกุดเป็นพืชผักที่กินได้นะฮะ ทำหลายเมนูครับ หลากหลายมากๆ เลย อู้ เป็นป่าผักกุดไปหมดเลย เอาชามมากเลย นั่นน่ะ ตั้งน้ำมัน ต้องมือก็ให้ก็ต้องมือลวดก่อนนะเนี่ยมัน เอามาซาใส่ မႃးပပ်ႉပုင်ႇတူၺ်းလူး မၼ်းလဝ်ႈဢႃႈ။ ပၢၵ်ႇသႃႇမၼ်းၵေႃႈ ဢဝ်သွင်ဢၼ် ယၢတ်ႇ။